กับผมนายร้อยดำกลิ่น อันที่สองตอนวอที่หกครับ การประยุกต์ใช้คำสั่งยุทธการ ในการสั่งงานทั่วไปของหน่วย สวัสดีกำลังพลทุกนาย เนื่องจากผู้บังคับกองพัน จะมาตรวจหน่วยในวันพรุ่งนี้ หน่วยของเรา ได้รับมอบภารกิจ ให้ดำเนินการสุขาภิบาล รอบกองร้อยโดย ผู้บังคับหมวดได้แบ่งมอบภารกิจให้แต่ละหมู่เรียบร้อยแล้ว หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งของเรา รับผิดชอบตัดหญ้า และ ตัดแต่งกิ่งไม้ บริเวณด้านหน้ากองร้อย ให้แล้วเสร็จภายใน สิบสองศูนย์ศูนย์ ของวันนี้ พอช่วงบ่าย ผู้หมวดจะทำการตรวจความ เรียบร้อย ก่อนผู้บังคับกองร้อย จะตรวจในตอนเย็น เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผมจะแบ่งมอบหน้าที่ดังนี้ ชุดยิงกอ รับผิดชอบตั้งแต่ด้านกลางกองร้อย ไปทางด้านซ้ายจนถึงคลังอาวุธ ชุดยิงขอ รับผิดชอบตั้งแต่ ด้านกลางกองร้อย ไปทางด้านขวา ไปจนถึงคลังสื่อสาร หลังจากนี้ ให้เบิกรับเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ด้านหน้าคลังเก็บของให้เรียบร้อย น้ำดื่ม น้ำหวาน เฮลบอยที่สนับสนุน ให้อยู่ด้านหน้ากองร้อยบริเวณนี้ ให้หัวหน้าชุดกำกับดูแลการปฏิบัติในส่วนของตนเอง ให้เรียบร้อย หากมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติ แจ้งมาที่ผม ผมจะดูแล ในภาพรวม และจะอยู่ร่วมทำงาน จวบจนจบภารกิจ ในห้วงของการปฏิบัติ หากผมไม่อยู่หรือติดภารกิจอื่นใด ให้หัวหน้าชุดกและหัวหน้าชุดขอ ปฏิบัติหน้าที่แทนผมตามลำดับ มีใครสงสัยการปฏิบัติหรือไม่ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีใครสงสัย ขณะนี้เวลา ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ ให้ทุกนายเบิกรับอุปกรณ์ แยกย้ายดำเนินการได้ ขอบคุณครับ